หนึ่งในเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับของศาสตร์ความสำเร็จก็คือ คุณจะต้องคิดอย่างมีรูปแบบนะครับ การคิดอย่างมีรูปแบบกับไม่มีรูปแบบแตกต่างกันอย่างไรนะครับ การคิดที่ไม่มีรูปแบบก็คือไม่มีการเตรียมตัว ไม่มีการหาข้อมูลก่อน คือสักแต่ทำไปเลยนะครับ ตามอารมณ์ฉันวันนี้ฉันอยากทำอันนี้พรุ่งนี้ฉันอยากทำอันนี้คือไม่มีการวางแผน ไม่มีการดูเรื่องของข้อมูลนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะฝึกในเรื่องของการคิดอย่างมีรูปแบบนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร หาข้อมูลให้แน่ใจก่อนนะ หาหลักฐานในเรื่องของความสำเร็จ หรือในเรื่องของความเชื่อก็ได้ครับ ที่มา support สนับสนุน คนเราเนี่ยเวลาที่มีอะไรมาสนับสนุนนะครับ มันก็จะเชื่อได้มากขึ้น สุดท้ายเนี่ยเวลาที่คุณเนี่ยมีความมั่นใจก่อนนะแล้วคุณไปลงมือทำมันก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องฝึกคิดอย่างมีรูปแบบ คือหาข้อมูลก่อน จากนั้นเนี่ยวางแผนกำหนดกรอบระยะเวลา แล้วก็เตรียมตัวให้ดี ทุกอย่างจะต้องมีการเตรียมพร้อมทั้งข้อมูล แล้วก็ในส่วนของข้อมูลนะครับ แล้วก็ของตัวคุณด้วย เพราะฉะนั้นทำสองอย่างนี้คู่กันเขาเรียกว่าการคิดอย่างมีรูปแบบหรือ pattern นะครับ ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเป็นประโยชน์โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ